สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Bonnykids จะมารีวิวรถแบตเตอรี่นะครับ ทรง Lamborghini Aventador นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการจูนรีโมทกันก่อนนะครับ อันนี้ให้กดปุ่ม M ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่อง พอ sync กันแล้วนะครับ อ่า ก็กดปล่อยปุ่ม M นะครับผม มีเสียงเพลงนะครับ มีเสียงแตร มีช่องเสียบ เอ็ม พี สาม นะครับ เล่นวิทยุได้ เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษของตัวนี้คือ ประตูเป็นแบบปีกนกนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test drive กันดูนะครับ ปิดประตูก่อน ออกตัวค่อนข้าง smooth นะครับ ไม่สนใจสอบถามที่ Bonnykids ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ